สวัสดีครับ สวัสดีในค่ำคืนวันจันทร์นะฮะ ค่ำคืนที่ฝนตกหนักเลยล่ะนะฮะ เรียกว่าฝนตกหนักเลยแน่นอนครับ ถนนหนทางหลายๆเส้นก็ติด ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เรื่องปกติที่เราเจอเจอแล้วเกิดขึ้นได้นะฮะ ในยามฝนตกแบบนี้เนี่ย คุณนึกถึงเพลงอะไรกันบ้างครับ สำหรับผมแล้วนะ ผมนึกถึงเพลงนี้ฮะ เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบน ต้องมาร้องไห้เพราะใคร นี่สามโทน อีกเพลงหนึ่งนี่ของคาราบาวเลย ฟ้าในคืนฝนช่ำ คงนึกคำต่อคำสัญญา จำกันได้ไหมฮะ เพลงเก่าๆสองเพลงนี้ นึกถึงทุกทีในยามฝนตก อีกเพลงหนึ่ง ให้ฟ้าฝนช่วยเป็นใจและนำพา ให้ความรักเราสองคน ได้เดินหน้าต่อไป เนิ่นนานแสนไกล เก็บสิ่งดีๆไว้ที่ใจ ให้เราคิดถึงกัน อารมณ์คนเพ้อในยามฝนตกนะฮะ เอาเป็นว่าฝนตกรถติดขับรถขับราก็ให้ระวังระวังกันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ ขับช้าๆไม่ต้องรีบ ใครรีบก็ให้เขาแซงไปนะฮะ เป็นห่วงเป็นใยฮะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ